สวัสดีครับทรงชัยน้อย
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งแรกในรายการวันหลัก
ครับขอบคุณครับ ครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนขึ้นไปชก รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ได้ก้าวขึ้นมา ONE ใหญ่ถึงจะมีเรื่องผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็ดีใจครับที่ได้
อะไรคือเรื่องที่ผิดพลาด
อ่า เรื่องการทำน้ำหนักพวกค่าน้ำอะไรอย่างนี้อาจมีผิดพลาด เพราะว่าเอ่อเหมือนเราจะเป็นมือใหม่ด้วย เป็นครั้งแรกที่เข้ามาใน ONE ก็ยังไม่รู้ทริคยังไม่รู้อะไร แต่ว่าก็ดีครับ ดีใจมากที่ได้มา
แต่ไฟต์เนี้ยทางวันประกาศว่ามันเป็นพิกัดใน strawweight แต่จริงแล้วน้ำหนักที่เราชั่งครั้งสุดท้าย เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหก
ครับ
ซึ่งมันมันเรียกว่ามัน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 น้อยกว่า maximum อ่ะ
ใช่
เก้าปอนด์เลยทีเดียว
ครับ
เอางี้ถ้าถามกันจริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วทรงชัยน้อยยังสามารถที่จะต่อยในพิกัดอ่าร้อยสิบห้าปอนด์อะตอมเวทได้อยู่หรือเปล่าครับ
ร้อยสิบห้าปอนด์ถ้าพูดถึงเอาจริง ๆ ก็ยาก ยาก ยากอยู่ครับ ต้อง ต้องอ่ะต้องใช้เวลาพอสมควรเลย
อือฮึอือฮึ
ใช่ครับต้องใช้เวลาคุมพอสมควรเลยครับ
เรียกว่าร้อยสิบห้าปอนด์นี่ตึงแล้ว คุณจะพูดเต็มปากเลยว่ามันตึงแล้ว
ตึง ตึง ตึงจริงครับ ตึง
โอ้
ใช่
ถ้างั้นก็คือเป้าหมายต่อไปก็คือเราอาจจะต้องมาต่อยในพิกัดร้อยร้อยยี่สิบห้าปอนด์แล้ว ใช่ไหมครับ
ก็ ได้ได้หมดครับ ขอให้เห็นทางทีมงานเห็นว่า โอเค ประกบเจอตัวนี้แล้วเจอคนไหนแล้วเขาโอเค ก็ผมก็เต็มใจที่จะต่อยครับ
มีแผนในใจยังครับสำหรับการอัพน้ำหนักไปต่อยในร้อยยี่สิบห้าปอนด์ต้องต้องทำตัวยังไงมั่งต้องต้องต้องมีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ก็จริงๆยังไม่ได้คิดเลยเรื่องอัพไปต่อย ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์แต่ว่าเหมือนทางรอบนี้เกิดเหตุอ่าแบบไม่คาดคิดด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องไปขึ้นไปน้ำหนักเยอะ แต่ว่าถ้าน้ำหนัก ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ก็น่าสำหรับตัวผมก็มองว่าเยอะ เยอะ เยอะไปเหมือนถ้าถ้าแบบจะพรวดพลาดขึ้นไปเลยก็น่าจะเยอะไปครับ
แสดงว่า
ใช่ก็ต้องน่าจะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
ก็ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ต่อยแล้วเป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าน้ำหนักหมัดของเราอ่ะ มันยังมี damage เหมือนเดิมไหมมันยังรุนแรงเหมือนเดิมไหม
อ่าถามว่าน้ำหนักหมัดรุนแรงเหมือนเดิมไหมก็อ่าเหมือนเดิมครับน้ำหนักเหมือนเดิม แต่ว่าอาจจะมีแผ่วๆหรือว่าอาจจะมีแผ่วๆอืดๆบ้างครับ
แผ่วอื่นนี่เพราะแผ่วแผ่วอื่นๆนี่เพราะอะไรครับ
เอ่อเหมือนจะเป็นช่วงเช้าด้วยไม่เคยต่อยไม่เคยต่อยช่วงเช้าเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
ใช่ครับนี่ครั้งแรกเลยที่ได้ต่อยช่วงเช้าเป็นครั้งแรก
ผู้รายการอย่างอ้อมน้อยเราเราเคยไหมเคยเคยมาต่อยช่วง
อ้อมน้อยเคยต่อยครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้
มันยังไม่เช้าขนาดนี้
เช้าขนาดใช่ครับ
คู่บ่ายสองบ่ายโมง
ใช่ แต่อันนี้แบบว่าเช้าแบบเป็นแบบทริคใหม่เลยที่รู้เพราะว่าเอ่อตอนตื่นตอนตื่นมาตื่นนอนนี่ลุกยากมาก
อืม
ใช่มาถึงห้องแต่งตัวยัง ตื้อๆอื่นๆอยู่อะ
ปกปกปกติเวลานี้นี่ถ้าอยู่ที่ค่ายนี่ก็เตะเป้ากระโดดเชือก
อ่า เวลานี้ประมาณเจ็ดโมงนี่ก็เตะเป้าครับเตะใช่
วิ่ง วิ่งเสร็จก็มาเตะเป้า
เตะเป้าปั้ม แล้วก็เสร็จแล้วก็ลงไปอาบน้ำอะไรแล้วก็นอนเตรียมนอนแล้วครับ
อืมขึ้นขึ้นเวทีเนี่ยมันก็เหมือนว่า ต้องเวลานี้ต้องเวลาไปนอนอะนะ
ใช่ครับ
ถามถึงเกมการชกครับ เมื่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ยกแรกเป็นไงครับพอหมดยกแรกปุ๊บความมั่นใจเรามีเท่าไหร่ครับ
ก็หมดยกแรกความมั่นใจก็โอเคครับ เริ่ม เริ่มไต่ระดับขึ้นมาจาก เจ็ดสิบ ก็ขึ้นเป็น แปดสิบ ก็มาเต็มร้อยยก ยกสาม มั่นใจยกในยกสามครับ
หมดยกแรกนี่ เจ็ดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบที่เรามั่นใจเพราะอะไรครับ
เอ่อ มั่นใจเพราะว่า ทางคู่ชกเขาช้าด้วย เขาไม่ได้เดินบท บทบี้เราตั้งแต่ ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ต้นยก ใช่ครับ ครับ
แล้วดูแล้วแล้วดูเหมือนว่าแผนหรือเกมเราอ่ะจะจะเน้นจังหวะสองด้วยในยกแรกอันนี้แผนเราเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า ผมเน้น เน้นจังหวะอยู่แล้วครับ เพราะว่าดู ดูจากทรงการออกอาวุธเขาก่อนใน ในยกแรกๆครับ
อืม
ใช่
พอมายกที่สองครับยกที่สองจังหวะที่เราได้ได้หมัดนั้นน่ะ หมัดขวาใช่ไหมครับ
ครับ
กดนับนับแปดเอ่อผมสงสัยผมว่าหลายคนคงสงสัยว่าทำไมตัวเราไม่ตามเหมือนแบบปิดเกมเลย เราเห็นสัญญาณอะไรครับถึงถึงไม่ตามปิดเกม
อ่า ที่เห็นสัญญาณที่เราไม่ได้ปิดเกมเลย เพราะว่า อ่า จังหวะนั้นที่ผมเข้าไปต่อยปุ๊บ เขาป้องกันดี บล็อกดีใช่ครับ
อือฮึ
บล็อกดี อ่า ทางผม อ่า ตัวส่วนตัวผมเคยเจอมากับตัวตอนที่ต่อยกับลักเอราวัณ คือกดเขาไม่ลง พอกดเขาไม่ลงตรงนี้ ทีนี้ตัวเองหมดเอง
อืม
ทีนี้เราก็เลย พอต่อยเข้าไปเร่ง เร่งต่อยปุ๊บ ในยกที่สองก็ อ่ะ พอรู้ว่าเขาไม่ลง เขาไม่ลงแน่แล้ว เราก็ดักจังหวะดีกว่าครับ
อืม
ค่อยๆนวดไป
ใช่ครับดัก
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเวทด้วยไหมถ้าเป็นร้อยสิบห้าร้อยสิบหกของเราโดยตรงอ่ะมีสิทธิ์กดลงไหมถ้าสมมติว่ามันเป็นเวทที่ปกติ
เป็นแบบปกติก็ น่าจะมีมีมีโอกาสได้ครับ
น่าจะลง
ผลงานใน ในวันรายการหลักครั้งแรกก็ถือว่าน่าชื่นชมเลยนะครับ อ่ะมีอะไรจะพูดถึงหรือขอบคุณ เอฟ ซี แฟนๆที่ติดตามเชียร์ทรงชัยน้อยอยู่ครับ
ก็อยากจะขอบคุณ อ่า ทางทีมงาน ONE Championship ครับ ที่ อ่า สนับสนุนผมให้ผมได้มาต่อยในรายการใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามเชียร์ผมทั้งที่ผ่าน YouTube ผ่านสื่อออนไลน์ แล้วก็ผ่านทีวี แล้วก็ที่มาเชียร์ผมที่สนามผมก็ขอบคุณมากเลยครับ ผมจะทำตัวเอง ผมจะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับขอบคุณครับ
ครับ
เข้าเสียงที่ยัง